ครับท่านผู้ชมที่ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ มี เอฟ ซี ให้มาอัปเดตทุเรียนของน้องสาว นี่ครับ ชุดนี้ นับหางแย้ไหมตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ หางแย้ไหมนับแต่วันที่หนึ่งมีนาเลย กำลัง เริ่มขึ้นลูกบ้างนะครับ ร่วงร่วงเยอะร่วงเยอะ ธรรมดาครับ มันต้องร่วง มโหฬารอยู่แล้ว ถ้ามันติดทุกลูกโอ้โห สามโลร้อยอย่างที่พูดแหละครับ เพราะว่ามันติดเยอะแต่นี่มันติด น้อยมากนะครับจากที่เห็น เบี้ยวเยอะครับดูแล้ว รูปทรงไม่ค่อยสวย เบี้ยวชัดเจนเยอะเหลือเกิน ธรรมดามันจะเบี้ยวตอนช่วง เม็ด เท่าไข่นกกระทานะครับมันจะเบี้ยว อันนี้เบี้ยวตั้งแต่ เล็กๆเลย ชอบใจเงาะครับดูดิครับ ดูเงาะ ช่อนี้ดิครับ ช่อนี้เป็นโลครับดูฮะ ถ้าติดเนี้ย ถ้าติดช่อเป็นโล ดู สุดยอดครับปีนี้เงาะปีที่แล้วป๊อตนะครับ มันจะดกปีเว้นปีนะครับเท่าที่สังเกตดูครับ ปีที่แล้ว นับลูกได้เลยนะครับ ปีนี้ดูเรียกมาจัดเต็มนะครับ มาดูต้นนี้ ต้นหลังครัว ดู มีสองชุดนะครับ สองชุด อันนี้ชุดแรก ชุดแรกจะเข้าไข่ไก่ นะครับเกือบเท่าไข่ไก่แล้วครับ มีอยู่ห้า หกลูกนะครับ ตอนนี้เท่ากับออกดอกเป็นปีที่สองนะครับปีแรกเป็น อ ออกดอกอยู่สองสามดอกครับแล้วก็ไม่ติดลูกปีนี้ก็มา เยอะพอสมควรแต่ไม่ถึงกับอะไรนะ ไม่พอต้นไม่พอกิ่ง ภาษาศัพท์ทุเรียนเขา ออกดอกไม่พอต้น แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ดีของผมเยอะเลยของผมไม่ได้เรื่อง อันนี้ขึ้นลูกดูดีกว่านะครับ ขึ้นลูกดูดีกว่าต้นมะตะคู่ต้นมะตะคู่นี้ขึ้นลูกมา เบี้ยวเลยครับ อันนี้ยังลูกทรงสวย มันจะเบี้ยวตอนเอาเป็น ช่วงไข่นกกระทา นะครับ อันนี้ขึ้นทรงสวยมาเลยนะฮะ สังเกตดู เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ห้าปีหกปีนะครับ ตัวนี้หกปีกว่านะครับ เดี๋ยวพามาดูต้น ต้นสี่ปีสามเดือน สี่ปีสามเดือน ตอนนี้สี่ปีสามเดือนเองนะครับ พอครบสี่ปีเดือนตุลายี่สิบห้าตุลา เยอะอยู่ครับ ทุกกิ่ง เกือบทุกกิ่ง นะครับ สวยงาม หางแย้ไหมแล้วก็มี บานเมื่อคืนก็มี นะครับกำลังบานพรุ่งนี้อีกก็มี หลายรุ่นครับปีนี้ปีนี้ทุเรียนหลายรุ่น เป็นแทบทุกต้นครับ โอเคครับผมคลิปนี้พอจบแค่นี้ครับสองสามต้นทุเรียนน้องสาว คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ